สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเก๊กับคุณแม่กำลังจะออกเดินทางไปเที่ยวที่
อยุธยา
อยุธยาแล้วก็อาจจะต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าไปที่จังหวัดไหนกันต่อนะคะ
ยังไม่รู้
แต่ว่าคืนแรกที่แรกเนี่ยเราจะไปนอนที่อยุธยากัน โรงแรม เอส สาม อยุธยาโฮเทล แล้วก็ห้องนอนเนี่ยเดินลงไปเล่นน้ำได้เลย ไปดูกันดีกว่าว่าการเดินทางในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ไปเลยจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โปรเกรส แปดสิบเก้า
Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my choo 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 choo. Ooh, I love it. Crank it up, yeah, yeah, yeah. Turn it up, turn it up on a higher level. Turn it up, turn it up, we got this.
ถึงแล้วนะคะกำลังจะเลี้ยวเข้าไป เดี๋ยวให้ดูป้ายก่อนนะคะทุกคนนี่เลย เอส สาม โอเค ไปเข้าไปด้านในกันดีกว่านะคะ ถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวไปเช็คอินอะไรให้เรียบร้อย แต่ไม่แน่ใจว่าเช็คอินได้หรือยัง เพราะว่าตอนนี้เพิ่ง เนี่ย
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งเอง อ่ะเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูโรงแรม อุ้ยโรงแรมใหม่มาก
โอ้สวยด้วย
สวยด้วยทุกคน ว้าติดต่อช่องพัก โอเค นี่ อุ้ยเป็นช้าง <laughs> น่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักอ่ะ
ไม่รู้เลยแต่เขาก็ตรงร้านข้างหน้าเป็นร้านคาเฟ่ด้วยนะคะทุกคน นี่โรงแรมดีอ่ะ อ๋อนี่จอดตรงนี้ก่อนเพื่อติดต่อห้องพักก่อน โอเค เดี๋ยวเก๊ขอไปเช็คอินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่ในเซ็นทรัลอยุธยานะคะ อยู่กับคุณแม่อยู่ในร้านอากาศนะคะ มีดองดองด้วยทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ
น่ากิน
เชดี
อะไรดองมั้งก็ไม่รู้เนี่ย
มีแซลมอนแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะ แล้วก็นี่เลยเนื้อ อันนี้เป็นเบคอนพันชีสนะคะเฮ้ย เดี๋ยวขออนุญาตชิมเลย ชิมก่อน ชิมอันแรกที่เราต้องชิมเลยก็คือ <laughs> แซลมอนดอง โอ้ยทุกคนดูดิ อืม เอาไปอีกสิบ อืมอร่อยมาก มาลองกุ้งกุ้ง มุงก็ดี คุณแม่กินเนื้อนะคะ นี่ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ อันนี้นะคะเรากำลังขึ้นมาบนสะพาน
พระนเรศวรมหาราช
ขึ้นสะพานพร้อมมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูน้องช้างนะคะ เราจะไปหาน้องรถถัง
ข้ามแม่น้ำป่าสัก
ใช่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ
แม่น้ำป่าสัก
สวยมากเลย
ใช่ใช่ใช่
บนสะพานค่ะ แม่น้ำป่าสักค่ะแม่น้ำป่าสักนี่
Like fireflies, living bright nights, getting me high on life. It's a night to stay up late. Things we have to do can't wait. We've got catching up to do. There's a glow about you. This is a perfect night to catch a cold. Turn the full length of the North Shore. Stay up for the sunrise, make a wish. There is no way we'll be forgetting this.
อุ้ยมาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ รถถังน้อยคุณแม่กาลเกตอุ้ยกินนมใหญ่เลย
กินนมเหรอเขากินนมเหรอ
กินนมวู้ฮู้ ตอนนี้นะคะ มาซื้อขนมปัง
อันนี้หยิบได้เลย
เอาอันไหนอันนี้เหรอ
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ แล้วก็อันนี้ ดูขนมปังนี่เขาชอบกินขนมปังคุณแม่ไปให้หน่อยเลย
ให้ให้ยังไงเอ่ย
คุณแม่ไปให้เร็วค่ะคุณแม่อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณแม่อันนี้แม่กาลเกตใช่ไหมคะ โอ้โห ให้อีกให้อีกให้อีก ทางนู้นอีกให้ทางนู้น
โปรเกตใช่ไหมคะ
นะคะให้คนนู้นอีกเรียกแล้วน่ะ
โอ้ลูก
ให้ขนมปังอีกให้ขนมปังอีก
อันนี้อันนี้เรา
อย่าเอาขนมปัง <laughs> อุ้ยคนนู้นก็อยากกินน่ะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
อุ้ยแฝดลูกแฝดลูกแฝด แม่จำค่ะ อย่าแย่งกันนะลูก โอ้ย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 แย่งกันอะไรเลยเฮ้ยแม่เห็นตาเหลือกตาปิ้นไหมนั่น ตาเหลือกตาปิ้นนั่น
ตัวเล็กกินได้ไหมลูก เมื่อกี้บอกไม่ให้ตัวเล็กกิน
เอ้ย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 ตัวเล็กตาเหลือกตาปิ้น
กล้วยไหมกล้วยไหม
เออเออได้ได้ได้ตาเหลือกตาปิ้น อุ้ย <laughs> เรียกเก่งจังเลย โอ้ น่ารักมากเลยทุกคน <laughs> อุ้ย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  อุ้ย เอ้ย เอาไหมเอาไหมเอาอีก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  แชะว้า เออ เออ เอ้ย
กินได้หรือเปล่าลูกสั่งกินได้ไหม
แม่กินหมดเกลี้ยง <laughs> ว้าว
หนูเคี้ยวบ้างไหมอะลูก
<laughs> หืม <laughs> อือหืออือหืออือหือ อือหือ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  อือหืออือหือจะปีนออกโอ้โหโอ้โหจะปีนออกโอ้ยตายแล้ว จะเอ้ยเอ้ย
เคี้ยวบ้างไหมลูกเคี้ยวบ้าง
เฮ้ยอยากออกอยากออกเลยอยากออก เฮ้ย อยากอยากออกเลย
เล่นของเล่นใหญ่
อือหืออือหือ อือหืออือหือ
ไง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  ไงอยากออกเฮ้ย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 หนูอยากออกจากที่นี่เอาหัวสุดสุดสุดงาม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  อยากออกออกไป ง่ายติดอยู่ที่นี่ ออกออกจะออกจะออกแล้วเขาจะออกว่าออกไปทั้งตัวเอาแขนเอาขาเอาขาหน้าอึบฮะฮะฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเล่นกันเล่นกัน
ฮึบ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 โอ้ยไม่ได้ทำไม่ได้ออกไปไม่ได้โอ้ยตายเหลือกโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นอะไรกัน
ยจะออกโอ้ยตายเหลือกตายเหลือกโอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยแล้ว
รถถังรถถัง รถถังใครรถถังบ้างลูกรถถังมา
โอ้โดนแม่เตะแล้วเตะอีก <laughs> เอาเอา เอ้ย เอามาอีกได้ไหม
รถถังรถถัง รถถังบ้างลูกแกเก หนูเคี้ยวมั่งไหมล่ะลูกมัน เมื่อกี้ของพุ่งตัวนั้นคนเดียวเลย น่ากินไม่เป็นมั้งกินไหมกินไหม
กินเคี้ยวกรุบกรุบเลยเคี้ยวกรุบกรุบ เคี้ยวกรุบกรุบ
ให้ลูกมั้งไหมให้ลูกไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นแล้ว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 เอ้ย เหยียบด้วยเหยียบให้แบนๆด้วย เฮ้ยกินกิน เฮ้ยทำไมไม่ให้หนูอีก อุ้ย น้ำน้ำกระเด็น มีช้างเดินมาด้วยค่ะทุกคน อุ้ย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 ตัวใหญ่มาก หลบก่อนเลย หลบก่อนเลยหลบก่อนเลยดูดิทุกคนมาแล้ว อุ้ยงาโค้งเลย ว้าว
เมื่อกี้น้องยุบผมพี่เขาเลย
เอาเล่นกันเล่นกันเล่นกัน คันตูดคันคันก้น เดี๋ยวหนูทำท่าอะไรอะลูก
นี่ฮะ
คันคันคัน
คันเหงือกคันเหงือกสงสัยอะไรจะเข้าไปติดฟัน แม่ชอบเป่าอะไรใส่ เรียกอ่ะเมื่อกี้เป่าเต็มหน้าแม่เลย
To be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go.
มาซื้อขนมปังมาอีกหนึ่งแพ็คแล้วค่ะ แผงนี้เนี่ยหนึ่งร้อยนะคะ ถือว่าทำบุญให้กับที่นี่ด้วยนะ โอเค ไปค่ะ นี่แล้วก็เดี๋ยวมีไหว้พระด้วย นั่นแหละให้คุณแม่ให้นะคะทุกคน อุ้ยขอบคุณด้วยอะย่อด้วยอะให้อีกอันสิล่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยย่อด้วย ให้อีกอันนึงให้อันนึง ให้ให้อีกอันนึง
ขอบคุณค่ะกันนะ
เอ้ย ไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอถังไปแถวนี้เลยไม่ค่อยมีใคร
ก็ ใช่เลย
อ่ะ
ซิกแพคเฮ้ย ไม่ใช่ช้าง
ลองรถลองรถ
ไม่ใช่ช้างนะ
โอ้นี่อาน่าเก็บไปให้จัง
โอ้จริงเต็มเลย
เอาได้ไหมเอาหนูจ้า
ได้ได้ได้
เอาไปคนละอัน
เอาไปคนละอัน อันเนี้ยเขาก็ชอบกินนะทุกคน เนี่ย <laughs> เอาไปให้ฝั่งนู้นเพียบเลย คุณแม่ถือไปแล้ว คนละหนึ่งอัน โอ้โห อ่ะลูกอ่ะ
ขนมปังขนมปังโอ้ย
อุ้ย
ทิ้งอันนี้เลยอ่ะ
โอ้โห ให้ข้างในบ้างแม่ เนี่ย
ไปตรงนั้นมันตัวนึง
อุ้ยอุ้ย
ยายระวังคนนี้
อุ้ยคนนี้ยังวัยรุ่นอยู่หรือเปล่าเนี่ย
คนนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากกินโอ้ยโอ้ย
สวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้โหถึงกับชะโงกหน้ามาตรงนี้เลย
สวัสดีค่ะกันลูกสวัสดีค่ะ
คนนั้นน่ะคนนั้นน่ะเต็มปากโอ้ยหวัดดีแล้วอ่ะต้องให้แล้วล่ะ
สวัสดีค่ะกันลูก
เอ้ย น่ารักอ่ะ
เอาลูกเอามา
ให้หนูหวัดดีแทบตายทำไมอีกคนได้อ่ะ โอ้ ว้าย ให้ฉันให้เขาให้อันนึง เขาอุตส่าห์โอ้โอ้
ขอคนเดียวโอ๊ย คนนี้ไม่หวัดดีค่ะแล้วลูก
เอ๊ะ หวัดดีอีกแล้ว ก่อนตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถเรากำลังจะขับออกไปแล้วแต่ว่าเราเจอช้างตัวนึงน่ารักมากทุกคนดู ทุกคนดูดูดู ดูดิ เฮ้ยเจ้าขนของมันขนของขับเต็มปากเลย น่ารักมา
เขาเกี่ยวไว้กับงวงเขาด้วยนะเอ้ยงาเขาด้วยนะ
ก เฮ้ย ดูสิน่ารักอ่ะ ขนของขนของ เฮ้ยน่ารักมาก
เนี่ยเธอดูดีอย่างเงี้ย
จะบอกว่าเห็นมันขนแบบนี้มาสองสามรอบแล้ว
ใช่ขนหลายรอบมาก่
ใช
ไม่รู้เอาไปให้เพื่อนข้างในหรือยังไงก็ไม่รู้
อ๋อ เห็นกองที่มันขนแล้วกองใหญ่มากเท่าภูเขาเลย
นั่นนั่นเขาก็ถือเอาผลไม้มาให้น่ะ
เออ
ส้ม
ทุกคนทุกคน
กินไหมกินไหม
นี่กำลังขนอยู่ค่ะกำลังขนของค่ะ กำลังขนของอยู่
ขนอาหารขนอาหาร
ขนอาหารเอาไปให้คนด้านในกินนี่ยกแล้วยกแล้วเอ้
โหอย่างเท่
ย
เลยอ่ะ
เท่มาก ถึงแล้วค่ะโรงแรม เอส ทรี นะคะ เดี๋ยวพาไปดูตอนนี้คือเช็คอินเรียบร้อยแล้วเกดอยู่ห้องสองหนึ่งศูนย์สอง แล้วก็เดินออกจากห้องในลงสระว่ายน้ำได้เลย นี่ค่ะสวยมากสวยแบบสวยมากเลย ของเกดอยู่ตึกนี้ ตึกสองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องกันดีกว่า นี่คือสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำเนี่ยปิดสองทุ่มนะคะ ตัวนี้เป็นคาเฟ่ แล้วก็คาเฟ่เปิดเจ็ดโมงเช้า ตอนนี้ปิดแล้ว นี่ค่ะ
แต่เราเดินออกมาจากห้องเราได้ใช่ไหม
ใช่
อ่าไปห้อง
เข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็วางกระเป๋าอะไรแล้วเดี๋ยวเกดให้ดูในห้องนะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเดินเข้ามาจากที่ประตูใช่ไหมคะ ก็จะเจอเป็นในส่วนของห้องน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเป็นที่ล้างมือเนาะ แล้วก็ให้เสียบการ์ดไว้ตรงฝั่งนี้นะคะ มีที่แขวนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นโต๊ะนั่งกินข้าวได้นะคะ แล้วก็ห้องเข้าไปอีกหนึ่งประตูคนละประตูกันก็คือจะเป็นห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นสองเตียงแบบสองเตียงใหญ่มาก อันนี้คือเราจองกันคนละเตียงแบบฉ่ำๆ เขาบอกว่าห้องนี้นอนได้สี่คนนะทุกคน เพราะฉะนั้นเขาเลยก็มีเป็นพวกผ้าเช็ดตัวให้สี่ผืนเลยนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นคุณแม่กำลังจัดของอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำก่อนดีกว่านะคะ วันนี้จะเป็นช่วง ล้างมือ แล้วนี้เป็นห้องน้ำ อ๋อ ห้องน้ำเขาก็นี่ตรงนี้เป็นโถชักโครก แล้วก็เป็นส่วนของอาบน้ำตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงด้านหน้าดีกว่า พอออกมาตรงเตียงนอนใช่ไหม ฟื้ออู้ น่าถ่ายรูปมากทุกคน ออกไปปุ๊บเล่นน้ำได้เลยล่ะ ฮึบ นี่ค่ะ แล้วก็ออกทางนี้เลย เป็นโต๊ะนั่งส่วนตัวนะคะ แล้วก็นี่เลยเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยทุกคน ว้า <laughs> นี่ก็เช้าอีกวันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปชัยนาทกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ อีกสักหนึ่งรอบนะคะ วิวมันดีอ่ะทุกคน วิวมันสวยสวย คนก็เริ่มเช็คเอาท์กันแล้ว ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวแกหันหน้าไปให้ดู ฮึบ
I'm so high, so high. I'ma raise the aeroplanes up in the sky. I'm so high.
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ